บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภวติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโปวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสามิ สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนยทักขิเนโยอัญชลิกนโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพธัญจะมหาราชาทวมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังงันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณิจินดาปิยังจาทะนังสัพเพชนะพหุชนะปิยังมะมะ อากตวาพุทธราตนังโอสถังอุสมังวรังหิตังเทว มนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวา ธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริชาหุปสมะนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสเพพยาหุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปะหุเนยังสังคเตชนะโสทินาสันนะสันตุปัทถวาสเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโตสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวสานังพุทโธภวติ สวากขาโตภวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิปะโปวิญญูหิติสุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิยถาปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัจฉริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจิตามนีปิยังมันดังยสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโปตัญจามหาราชาตวมังสโปสันตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปสิทธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิกินเนวาปัทันตาปิยังกันตังปาริพุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณิจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตาวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินาสสันตุปัทถวาสเปทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริชาหุปสมะนังธัมมเตชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรังอหุเนยปะหุเนยสังฆเตชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสเพโรคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสถานโยมัสสานังพุทโธภวติตวากโตภวตาธัมโมสันนิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทโปวิญญูหิติสุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภวโตสาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังโพธัน จะมหาราชาตวังมังโปสันตุโนทีปังคาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกจัจฉังทัสมิกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาวาชนานะเยปณิจินดาวยังจะท่านังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะติกตวานะพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโภคกสัพอุปสเมตุเตจกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริชาหูปสมานังธรรมเตชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพยพยาภูปสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโลคาภูปสเมตุเต